หวัดดีจ้าพี่น้อง ช่องสวนธัญรัตน์และปริชัดจ้าเฮ็ดกับข้าวแลงอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้เมนูกับข้าวเหลาจ้ามื้อนี้ นี่จ้าผัดสะตอ สะตอ กะปิ กุ้งสดจ้าพี่น้อง มื้อนี้เราสิพามาเฮ็ดผัดสะตอกะปิกุ้งสดเด้อจ้า กุ้งนี่เราสิแนะนำว่า อันให้ผัดหัว นี่จ้าหัวกุ้งหรือมันกุ้งใส่เข้าไปนำเด้อจ้ามันค่อยแซ่บ เราสิบ่เน้นความสวยงามเด้อจ้าสิเน้นความแซ่บเพราะว่าที่เขาเจ้าเฮ็ดขายเนาะเขาเจ้าสิอันเอาแต่เนื้อกุ้งเนาะจ้าเขาเจ้าสิบ่เอาหัว ถ้าเราเฮ็ดกินเราผัดหัวลงไปนำเด้อจ้ามันกุ้งมันสิเข้าไปในอ่า เครื่องผัดเราจ้ามันสิแซ่บจ้า วัตถุดิบก็บ่มีหยังหลายก็มีกุ้งคือเก่าจ้าอันนี้รัดล้างเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้องล้างแกะขี้ เรียบร้อยเบิดแล้วจ้า ต่อไปก็สิมีกะปิจ้ากระเทียมกระเทียมใส่กลีบเล็กเด้อจ้ากระเทียมกลีบเล็ก ค่อยสิหอม แล้วก็พริกขี้หนูจ้า แนะนำให้ใส่พริกขี้หนูแล้วก็พริกลูกโดดเก็บหลังบ้านสะตอหอมแดงจ้า วัตถุดิบทุกอย่างนี่ล้างเบิดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดกันจ้าบัดทีนี้ ขั้นตอนแรกจ้าพี่น้องเราสิตำพริกกระเทียมหอมแดง สามอย่างนี้ให้มันแหลกก่อนเด้อจ้า
ใส่ลงไป
พอเราตำมันพริกกระเทียมหอมแดงแหลกแล้วเด้อจ้าพี่น้องเราก็สิใส่กะปิลงไปตำพร้อมจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันจ้า น้ำมันเดือดเราก็ใส่เอ่อเครื่องแกงที่เราตำจ้าพี่น้อง ผัดจนกว่ากะปิสิหอมจ้า พอกะปิหอมแล้วเด้อจ้าพี่น้องเราก็ใส่สะตอลงไปผัดก่อนจ้า เติมน้ำนิดนึงจ้า เราสิเอากุ้งใส่ทีหลังเด้อจ้ากุ้งมันค่อยสิบ่แข็ง เติมน้ำล้างครกลงไปจักหน่อยจ้า ขั้นตอนต่อไปปรุงรสจ้าพี่น้อง ใส่ชูรสจ้า น้ำตาลนิดนึง ใส่กุ้งลงไปเลยจ้าบัดนี้
เติมน้ำหวาน
แตะชิมรสเบิ่งก่อนจ้าพี่น้อง แซ่บแล้วจ้า ผัดให้กุ้งสุกจักหน้อยจ้าพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องสูตรนี้ ข้าวเบิดหม้อแท้ๆจ้า ปิดไฟเลยจ้าพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟจ้า เรียบร้อยจ้าพี่น้อง ผัดกะปิสะตอกุ้งสดเด้อจ้าพี่น้อง เมนูนี้ ถ้าเฮาเฮ็ดกินเองคือที่รัฐบอกล่ะจ้า ให้ผัดหัวกุ้งลงไปนำเด้อจ้าพี่น้อง ถึงหน้าตามันสิบ่งามแต่มันแซ่บกว่าอ่า มีแค่เนื้อกุ้งอย่างเดียวจ้า ที่เขาเจ้าเฮ็ดขายก็คือ มันมีแต่กุ้งกับสะตอจ้า เพิ่นเฮ็ดให้หน้าตามันงาม อันนี้เฮาใส่มันกุ้งลงไปนำเด้อจ้า อย่าหัวมันถิ่มจ้าพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งจ้า เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายจ้า ตัดแค่น้ำตาลกับชูรส เพราะว่า กะปิมันนัวอยู่แล้วจ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆจ้า มื้อนี้เมนูข้าวเบิดหม้อจ้าพี่น้อง เป็นเมนูโปรดของรัฐเลยเด้อจ้า ว่าสิเฮ็ดสู่เบิ่งหลายรอบแล้วแต่ว่าหาสะตอบ่ได้จ้า จานนี้บ่ธรรมดาเด้อจ้าพี่น้อง บักสะตอก็แพงแพง สะตอละซื้อมาร้อยหนึ่งจ้า กุ้งร้อยหกสิบบาท นี่แหละจ้า ถ้าเราไปซื้อเพิ่นตักให้น้อยก็อย่าว่าเพิ่นขายแพงจ้า เพราะว่าวัตถุดิบมันแพงอีหลีเอาสำหรับอ่าคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้จ้าพี่น้อง ท้องฮ้องจอกๆแล้วจ้า มาเด้อจ้ามากินนำกันจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุก ซับสไครบ์ อ่าถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ช่องน้อยๆช่องสวนธัญญารัตน์และปริฉัตรนำเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า